สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 9 Jump Channel ครับผมอยู่กับผม 9 ครับผม วันนี้เราจะมาลงสี figure นะครับตามสัญญาไว้นะครับ EP ที่ 2 แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะลงสี figure ได้ เราต้องมีสีก่อนถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่ผมคิดอ่ะสี figure จะเป็นยังไง มันก็จะเป็นหน้าตารูปร่างประมาณนี้อย่างนี้ใช่ไหม แต่ความเป็นจริงสิ่งที่ผมหามาได้นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับ Warhammer 40K Paint to Set นั่นเองครับผมโอ้โห จัดมาเลยเต็มๆครับ สีนะฮะเครื่องมือนะครับที่เราจะได้ครับครีมทุกสิ่งทุกอย่างครับสำหรับการต่อโมเดลหรือว่าการลงสีโมเดลนะครับ กล่องนี้กล่องเดียวจบในนี้เลยครับผมกับตัวนี้ครับ Warhammer 40K เราไปดูข้างในกล่องกันเลยครับ เรื่องราวย่อๆของ Warhammer 40K นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์นะครับในอนาคตเนี่ยมีวิวัฒนาการที่ก้าวไกลมากๆครับสามารถออกไปนอกโลกนอกจักรวาลได้ ก็เลยออกไปล่าอาณานิคมครับทำสงครามกับเผ่าพันธุ์ต่างๆ นอกโลกครับผมนี่คือเรื่องย่อๆย่อไปสุดๆเลยนะครับถ้าอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ละกันนะครับผมอันนี้ไปแกะข้างในดูกันก่อนครับว่าได้อะไรบ้างสีมีกี่สีนะครับอ่ะ ลองแกะออกมาก่อนครับนี่ครับแกะเลย ตัวกล่องก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับสีที่ได้มานี่ต้องบอกว่าคุ้มเลยแหละนะสามารถเพ้นได้ทั้ง2กองทัพที่อยู่หน้ากล่องเลยนะทั้งกองทัพของมนุษย์และก็กองทัพของเอเลี่ยนนะครับที่อยู่นอกโลกนั่นเองฮะ และข้างในนะครับสีที่ให้มากับอุปกรณ์นะครับต่างๆที่ให้มาก็อยู่ตรงนี้แล้วครับว้าวนะฮะสุดยอดมากครับก็หมดแล้วนะฮะไม่มีอะไรต่อแล้วนะกล่องหนึ่งก็ได้เท่านี้ครับนะเซตของสีแล้วก็อุปกรณ์นะครับในการทำโมเดลนั่นเองครับในการตัดแต่งนะครับโมเดลครับ ไล่ไปทีละสีเลยนะครับสีแรกที่ได้มาก็คือสีนี้ครับ นี่เลยครับผม Retributor Armor ครับสีทองนั่นเองครับ และสีที่ 2 ครับ Magras Blue ครับผม สีน้ำเงินนั่นเองฮะ สีที่ 3 ที่ได้มาคือ College White ครับ สีที่ 4 จะเป็นสี Techniture นะครับ Tesseract Golf สีที่ 5 Abaddon Black สีที่ 6 เป็นสี Layer ครับ Runefang Steel สีที่ 7 เป็นสีเฉดครับ Agrax Earthshade สีที่ 8 ครับ Blackman Grove สีที่ 9 Leadbelcher สีที่ 10 Runelord's Brass สีที่ 11 Everland Sunset ตะวันลับฟ้าครับสีนี้ชื่อสวยมาก สีที่ 12 Mephiston Red และสีสุดท้ายครับเป็นสี Techniture ครับ Astro Granite โอเคแล้วก็จะได้นี่ครับครีมตัดโมเดลครับแหลมคมมากนะครับอันนี้นะฮะเฉพาะตัดโมเดลโดยเฉพาะเลยครับครีมนี้นะ แล้วก็จะได้ตัวนี้ครับที่เอาไว้ขัดนะโมเดลที่เราตัดแล้วมันจะมีแบบว่าชิ้นที่ยื่นออกมาเนาะเราก็ใช้ตัวนี้ขัดแล้วก็พู่กันครับของ Citadel ครับก็แถมให้1อันนะฮะไว้ระบายหัวแหลมปิดเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปลองระบายดูนะครับว่าใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ และนี่ก็คือสีและเครื่องมือนะครับที่เราได้จากกล่อง Warhammer 40K Paint to Set เอาละครับผมไหนๆเราก็มีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบแล้วสีที่พอเรียบร้อยแล้ว มาลอง paint กันเลยครับตัวแรกครับตัวนี้เลยครับ Miniature ครับของ Warhammer ครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเอกเลยก็ว่าได้ครับ Ultramarine ครับของฝั่งมนุษย์นั่นเองโอเคมาตัดแล้วก็ประกอบกันเลย เอาละครับประกอบเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นี่เองครับอย่างเท่เลย และขั้นตอนต่อไปครับคือการลงสีนั่นเองครับและสีแรกที่เราจะลงก็คือตัวนี้ครับ Magras Blue จะเป็นสีเบจครับสีพื้นของตัวนี้เลยครับ Ultramarine ครับผม พร้อมแล้วก็พู่กันนะครับจิ้มลงไปในสีเลยฮะแล้วก็ทาให้ทั่วตัวเลยนะครับของ Ultramarine นะครับทาให้ทั่วเลย และสีเบจก็เสร็จเรียบร้อยครับรองพื้นนั่นเองครับโอ้โหสวยมากสีเขาสวยมากๆครับยอมรับเลยฮะนี่ผมทาครั้งแรกเลยนะยังรู้สึกว่าโอ้แค่นี้ก็สีสวยแล้วมันดูเข้าไปหมดเลยนะฮะ รองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาลงรายละเอียดครับผมก็ใช้ตัวนี้เลยครับ Lead Belcher ครับในการลงรายละเอียดครับ ตัวนี้จะเป็นสีออกเงินนะครับสีเงินเลยแหละนะฮะก็ลงตรงไหนบ้างยังไงไปชมกันเลยครับ เรียบร้อยครับลงตรงด้ามปืนปลายปืนแล้วก็เครื่องช่วยหายใจด้านหลังนะครับไอพ่นนั่นเอง และสีต่อมาที่จะลงนะครับก็คือตัวนี้ครับ Amador Black นั่นเองครับ จะทาตรงปืนนะ เป็นยังไงไปดูกัน เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ได้ปืนนะครับสีดำเงางามมาครับแล้วก็ตรงข้อต่อข้อพับนะครับผมก็ใส่สีดำลงไปด้วย สีต่อไปที่จะลงนะครับก็คือสีนี้ครับ Retributor Armor ครับเป็นสีทองนั่นเองครับจะลงตรงตราสัญลักษณ์นะครับแล้วก็จุดสำคัญนะครับขอบนะครับผมเพื่อให้เด่นชัดขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยครับสีทองนะครับโอ้โหพอลงสีทองไปแล้วดูแล้วสวยมากเลยครับนี่เด่นชัดเลยนะฮะนี่ครับผมอัลต้ามารีนของเรานั่นเองครับแม่แจ่มจริงๆเลย ต่อมาเป็นสีขาวครับผมจะลงไว้เป็นตรงพื้นของตานะเพื่อให้ลงสีถัดไปที่สีขาวเนี่ย จะเด่นชัดขับขึ้นนั่นเองครับ และสีที่ผมเลือกใช้นะครับที่จะทาดวงตานะครับก็คือตัวนี้ครับ Mephiston Red นั่นเองครับสีแดงฮะก็จะสื่อความหมายว่ากดเกลี้ยวอะไรแบบนี้นะฮะลองไปดูครับว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับใช้ Magus Blue นะครับผมในการเก็บงานนะครับสีเลอะต่างๆนะที่มันเลอะออกมาก็ใช้ตัวนี้ทาทับไปนั่นเองครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงาม โอเคครับนี่ครับงานออกมาก็ถือว่าสวยเลยนะฮะสำหรับมือใหม่ตัวแรกครั้งแรกนะครับสำหรับโมเดล miniature นะครับหรือ figure นะครับก็แจ่มเลยแต่ยังไม่จบครับสุดท้ายต้องตบงานด้วยสีนี้ครับสีของเฉดนั่นเองครับ Agrat Earth Shade ครับ สำหรับสีเฉดนี้นะครับเราก็ทาไปบริเวณตรงที่เราต้องการนะครับให้พื้นที่นั้นเงานะครับเด่นขึ้นมานะครับเช่นนะครับสีทองนะครับร่องลึกต่างๆนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับที่เราต้องการให้มันดูเด่นออกมาเนี่ยเราใช้สีนี้ในการทาได้เลยครับ และก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการลงสีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอเราใส่สีเฉดนะครับสุดท้ายลงไปนะครับทำให้มันมีเงามิติมากขึ้นนะครับดูแล้วสวยมากๆเลยนะครับผมถือว่า ตัวแรกนะครับที่ผมได้ paint นะฮะสำหรับโมเดล figure นะหรือ miniature นะครับตัวนี้สวยมากครับกับสี Citadel นะครับของ Warhammer 40K ครับโอ้โห ถ้ามือใหม่แบบผมทำได้ขนาดนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะทุกท่านทุกคนนะครับก็คงทำได้เช่นเดียวกันไม่น่ายากครับเนี่ยมือใหม่ทำได้นะครับทุกคนก็ต้องทำได้แน่นอนครับ และคลิปหน้าครับตามสัญญานะครับที่ได้ให้ไว้นะฮะกับ figure 1:64 นะครับผมจะมาระบายสี paint สีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับในคลิปหน้าครับ และวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนเลยนะกันนะครับสวัสดีครับ